สวัสดีค่ะ ชุดเดรสนะคะ คอวี แขนเลยหรือว่าแขนในตัวนะคะ หรือว่าแขนค้างคาว ประมาณไซส์ L นะคะ ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้น กลางหน้า สร้างแบบไม่มีเกล็ดไหล่นะคะ ไม่ต้องปรับไหล่ ทรงหลวมๆใส่สบายๆนะคะ ตีมาเลยค่ะ เส้นกลางหน้า จากริมบนลงมาประมาณ 10 เซน ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นคอ สร้างหน้าหลังอยู่ในชิ้นเดียวกันเลยนะคะ ไม่มีเกล็ดไหล่ ไม่มีซิปนะคะ สวมหัว อกจริงประมาณ 35 นิ้วนะคะ ยาวหน้า 36 จากเส้นคอนะคะ ลงมา 36 ยาวหน้าเป็นเส้นเอว แบ่งครึ่ง 18 เซนเป็นเส้นอก แบ่งครึ่ง 9 เซนเป็นบ่าหน้า 36 18 9 เซน ตีมาเลยค่ะ บ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอว ลงมา 20 เซนเป็นสะโพกใหญ่ ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นสะโพก ความยาวของชุดนี้ตามแบบนะคะ จะเหนือเข่า เหนือเข่าก็จะจากเอวลงมาก็จะประมาณ 19-20 นิ้วเนี่ยค่ะ แต่ชุดเนี้ยเขาจะเผื่อ มีสายผูกเอวนะคะ ก็จะกระทุ้งขึ้นไปนิดนึง เผื่อความยาวลงมาอีกนิดนึงค่ะ ประมาณ 22 ความยาวนี้ตามต้องการได้เลยนะคะ 22 ตีมาค่ะ เป็นความยาว ทำอยู่ในชิ้นเดียวกันนะคะหน้าหลังแต่อันนี้จะทำชิ้นหน้าก่อนนะคะ จากปุ่มคอ หากรอบคอค่ะวัดเข้ามา6เซนครึ่งจากจุดนี้นะคะ6เซนครึ่ง ได้แล้วตีตรงๆขึ้นมา7เซน แบ่งครึ่ง3เซนครึ่ง3เซนครึ่ง ตีออกมาค่ะ หาไหล่นะคะไหล่40แบ่งครึ่ง20จากเส้นกลางหน้านะคะ จากจุดนี้นะคะ20ตีมาค่ะเป็นเส้นไหล่ รอบอก88นะคะจุดนี้จะหลวมนิดนึงบวก12ได้100หาร4ได้25แขนเลยนะคะหรือว่าแขนในตัวแขนค้างคาว ทำหน้าหลังเท่ากันค่ะ25วัดมาเลยค่ะ25หน้าหลังเท่ากันนะคะ ดูในส่วนของสะโพก สะโพก98บวกหลวม10นะคะ ได้108หาร4ได้27ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะวัดมาเลยค่ะ27วัดมาเลยค่ะ27ได้แล้วตีตรงๆด้านข้าง ตีตรงๆขึ้นมาค่ะ ทรงหลวมๆนะคะมีสายผูกเอวไม่ต้องเข้าเอวก็ได้ค่ะ ตอนนี้ทำทรง A ประมาณ3เซน จากเส้นสะโพกตีมาเลยค่ะทรง A ตอนนี้อะไรที่มีการตัดเป็นมุมอย่างนี้นะคะเราจะต้องขีดขึ้นนิดนึง ไม่นั้นเวลาเย็บเราก็จะทิ่มลงนะคะ ขึ้นประมาณ1เซน จากจุด ก็ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะก็โค้งได้เลยค่ะ ขึ้นเพื่อเวลาเย็บเนี่ยเขาจะได้ไม่ทิ่มลงไปนะคะ อันนี้คือทรง A หน้าหลังเนี่ยเท่ากัน ดูในส่วนของแขนเลย ทรงกระโปรงได้แล้วนะคะ ทรงกระโปรงเนี่ยเพราะว่าตัวนี้ไม่มีซิป ว่าบานเท่านี้พอไหมสวมสะดวกไหมนะคะวัด เท่านี้ ก็คือทบมา62ก็ทบเป็นชิ้นหลัง เนี่ยแล้วก็เอาสกอตเทปพันไว้ ลองสวมดูนะคะเอามือแบบสวมดูว่าสวมสะดวกไหมอันนี้ประมาณไซส์ L สวมได้นะคะแต่ถ้าไซส์ใหญ่ ก็ลองดูนะคะถ้าติดก็ ตีบานออกไปได้อีกค่ะ แขน เลยตีมาเลยค่ะ ชิ้นหน้านะคะ ตามแบบแขนจะประมาณข้อศอก ประมาณ30นะคะจากปลายไหล่ วัดมาเลยค่ะ30หรือความยาวนี้ตามต้องการได้เลยนะคะ จากจุดนี้นะคะ วางเป็นมุมฉากค่ะ จากเส้นอก ลงมา3เซน4เซน5เซนสำหรับไซส์ใหญ่นะคะตามไซส์ได้เลยนะคะ อันนี้ประมาณไซส์ L ก็3เซน ตีตรงๆมาค่ะ ได้แล้วก็โค้ง ด้านข้างจะมีหูนะคะสำหรับไว้ร้อยสาย อันนี้เส้นเอวนะคะ สายนิ้วครึ่ง จากเอวก็ขึ้นไปครึ่งนิ้ว ลงจากเอวมา1นิ้วก็จะประมาณนิ้วครึ่งนะคะ เขาจะได้มีกระแทกขึ้นไปนิดหนึ่ง อันนี้สำหรับหูนะคะ ถ้าจะมีกระเป๋าข้างก็ได้นะคะ ก็วัดลงมาอีกครึ่งนิ้ว ประมาณ5นิ้วครึ่ง อันนี้ก็กระเป๋านะคะด้านข้าง ความกว้างก็ส่วนมากจะประมาณ6นิ้วจากจุดเนี้ย ความลึกจากปากกระเป๋าลงมาก็ประมาณ12นิ้ว จากปากกระเป๋านะคะแล้วก็โค้งมา กระเป๋าด้านข้างเนี่ย ถ้าเป็นกิ้งออกมาทำเป็นในตัวก็ได้นะคะ ก็เย็บง่ายนะคะเย็บมานี่แล้วก็เย็บกลับไปเลยนะคะเป็นในตัวสำหรับมือใหม่นะคะ อันนี้ชิ้นหน้าคอวี3เซน4เซน5เซนตามไซส์นะคะอันนี้ประมาณไซส์ L ก็3เซน ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ ความลึก11เซน ถ้าไซส์ใหญ่วัดนะคะดูหน้ากระจกเนี่ยจากปุ่มคอลงมาได้เลยนะคะก็12เซน14เซนได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบลึกก็บ่าหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องปิดคอแต่ทำชิ้นหลังก่อนนะคะแล้วก็จะก๊อปชิ้นหลังออกไปชิ้นหน้าจะได้ปิดคอได้นะคะ ทำชิ้นหลัง ช่างจะใช้เมจิกสีแดงนะคะจะได้ดู อันนี้เส้นคอ วัดขึ้น5เซนอันนี้ทำชิ้นหลังนะคะ วัดขึ้น5เซน ตีมาค่ะ จากจุดนี้มาใน6เซนครึ่ง ตีขึ้นมา2เซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะ ดูในส่วนของปลายไหล่ เซนครึ่ง ตีขึ้นมาเซนครึ่งนะคะ ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นไหล่หลังนะคะ ให้ด้านหลังเขาสูงกว่าด้านหน้านะคะเสื้อจะได้ไม่หงายหลังจากจุดนี้นะคะเซนครึ่ง ตรงปลายแขนนี้ก็ใช้เส้นเดียวกันมาเลยค่ะ ใช้เส้นเดียวกันมาเลยนะคะ วัดปลายแขนดูค่ะ18 38 38สำหรับไซส์ L ปลายแขนก็จะประมาณนี้นะคะใช้ได้ แต่ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยก็4เซน5เซนได้เลยนะคะตรงนี้เขาก็จะ ปลายแขนก็จะกว้างขึ้นนะคะ ด้านข้างเนี่ยใช้เท่ากันได้เลยนะคะ กลางหน้ากลางหลังเส้นเดียวกันแต่นี้ก็จะโค้งคอ ให้ได้ประมาณ58 59 60นะคะ อันนี้ถ้าปิดคอ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขีดเส้นปิดคอด้านหน้า แต่ก็ชิ้นหลังออกไปได้เลยนะคะคอหลังเนี่ยไม่ต้องปิด หรือว่าจะตัดผ้าชิ้นหลังออกไปก่อนก็ได้นะคะเราถึงจะมาปิดคอด้านหน้า อกห่าง18ก็9เซนจากจุดนี้นะคะ อกสูง20จากปุ่มคอนะคะ เราก็ตีมาเลยค่ะ ปิดมาที่1เซน ปิดเฉพาะชิ้นหน้านะคะชิ้นหลังไม่ปิด ได้แล้วก็แต่งคอใหม่นิดนึง วัดดูค่ะ คอหน้าได้19 29 58สำหรับไซส์นี้สวมลงนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ก็60ได้นะคะก็เพราะว่าจะต้องกว้างออกไปความลึกก็จะได้นะคะอันนี้ปิดเฉพาะชิ้นหน้า คอหลังไม่ต้องนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ